สสหัสวัต สสพรรคประชาชน ด่าทหารที่ไปรบไปทำสงคราม นะครับระหว่างไทยกัมพูชาในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ว่าส้นตีน ในขณะเดียวกันที่ คนไทยทั้งประเทศ นะล้อมรวมให้กำลังใจทหารไทยที่กำลังสู้รบ อยู่แนวชายแดน ระหว่างไทยกัมพูชา นะซึ่ง กัมพูชานั้นไม่มีวินัยบุกรุกเข้ามาในเขตแดนไทย จนกระทั่งทหาร ล้มตายบาดเจ็บประชาชนล้มตายบาดเจ็บ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับ ทหารไม่ว่าเสียชีวิตบาดเจ็บประชาชนอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ คนไทยแซ่ซ้องสรรเสริญ ทหารไทยทหารกล้าที่สละชีวิต แต่นายสหัสวัตซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับโพสต์ข้อความ ด่าทหารว่าที่ไปทำสงครามแบบนี้มันส้นตีน สิ่งที่นายสหัสวัตสสพรรคประชาชนโพสต์ข้อความก็คือใช้คำว่า สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง และทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอด ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนนี่ จะ ไม่ใช้โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ ท่านผู้ชมครับ ข้อความแบบนี้ ออกจากสมองและปากของนายสหัสวัต ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรีเขตเจ็ด ศรีราชาบ่อวิน ออกมาได้ยังไง ในขณะที่ประเทศไทยรัฐบาลทหารซึ่งเขาสู้รบกันอยู่ พยายามจะอธิบายต่อชาวโลกต่อสังคมว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นจากกัมพูชาเป็นคนต้นเหตุ กัมพูชาใช้เฟกนิว ใช้ข้อความอันเป็นเท็จ ทั้งสิ้น ซึ่งเราก็ทราบกันดีหลายๆเรื่อง แต่นายสหัสวัตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนี้กลับบอกว่า อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ เขาต้องการหลอมรวมข้อมูลข่าวสารที่เป็นหนึ่งเดียว ให้เป็นปึกแผ่นในการสู้กับอธิราชศัตรู ผมถามนายหัสวัต นะครับไปบอกว่าสิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริงคือหมายความว่าความจริงไม่มีในสงคราม แล้วประชาชนที่ตาย บาดเจ็บบ้านเรือนเสียหาย ทหารล้มตาย ทหารบาดเจ็บล่าสุดแขนขาขาดเป็นนายทหาร อันนี้คือความจริงหรือเปล่า ถามนายสหัสวัตหน่อย แล้วไปบอกว่าทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอด อันนี้กำลังโอ้โหผมไม่รู้จะพูดคำไหนนะ นะครับ คือไปด้อยค่าทหาร จนไม่เหลืออะไรเลย อันนี้พูดจากใจนะไม่ใช่ว่าได้ทีแล้วขี่แพ้ไล่ไม่ใช่ แต่ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่ง นะครับแล้วเราเห็นภาวะสงครามไปถึงสงครามแล้วภาวะการสู้รบแบบนี้ระหว่างไทยกัมพูชา แม้ไทยจะได้เปรียบในการรบแต่เกิดการสูญเสียแต่เกิดจากการกระทำของฮุนเซนฮุนมาเน็ต กัมพูชา ที่พยายามที่จะสร้างเรื่องราว อันเป็นเท็จ เพื่อให้มีเหตุการเมืองสำหรับตนเองแล้วผลกระทบก็ตกกับประเทศไทย แล้วนายสหัสวัต <laughs> ไปด่ากองทัพที่ไปสู้รบแบบนี้ว่า กองทัพส้นตีน และยังไม่พอ จะไปบอกว่าโอ้ยมักจะใช้เอ่อจะจะไปใช้โอกาสเนี้ยสร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง เขาจะไปสร้างความชอบธรรมตัวเองทำไมต้องดู ความเป็นจริงว่ารบกันจริงสู้กันจริงไหมยิงกันจริงไหม ทหารกัมพูชายิงไทยจริงไหม เออ ซึ่งมันสะท้อนด้วยความจริง ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะครับชาวโลก นะ ยู เอ็น ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง สังเกตไหมล่ะกัมพูชาไปฟ้อง ยู เอ็น ไปฟ้องโน่นฟ้องนี่เขาไม่ฟังเขาไม่สนใจ เพราะอะไรเขารู้ว่ากัมพูชาโกหก เขาจึงเฉยเขาไม่สนใจ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ญาติพี่น้องคนเสียชีวิตเขาหลั่งน้ำตาเขาเสียลูกเสียหลานเสียครอบครัว แต่นายสาสวัตรบดาทหารที่ไปรบบอกว่าทหารส้นตีน ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอันนี้คือวุฒิภาวะท่านผู้ชมครับ วุฒิภาวะของคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมควรไหม สมควรที่จะเป็นผู้แทนราษฎรหรือไม่อันนี้ต้องพิจารณาพรรคประชาชนเองก็ต้องพิจารณาครับ ถ้าท่านเอาคนแบบนี้ไปเป็นผู้แทนราษฎรในพรรคประชาชน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ชูนโยบาย ยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับ สมัยนั้นคุณสุรินทร์คลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนโยบายก็คือทหารเกณฑ์สมัครใจ คือสมัครใจไปรับ การเกณฑ์ทหาร แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ให้โอกาสกับทหารที่ไปถูกเกณฑ์ หรือสมัครใจ แต่พรรคประชาชนบอกต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารยกเลิกพรบการเกณฑ์ทหารวันนี้เห็นแล้วหรือยังล่ะครับ ว่าทหารมีไว้เพื่ออะไรที่อภิปรายในสภา ทหารมีไว้เพื่ออะไร ขยิบตานิดเดียวนะครับคราวนี้ทหารไทยไม่เข้มแข็งอาวุธครบยุทโธปกรณ์ไม่ครบมือถามว่ากัมพูชาจะบุกไทยไหมนี่ บุกแน่นอนครับเพราะอะไรรู้ไหม กัมพูชาไม่เคยยึดสนธิสัญญาหรือกฎหมายใดๆระหว่างประเทศ ไม่มี นะครับ คือบุกแบบกัมพูชาบุกแบบเขมรนี่แหละ แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยเราพยายามยึดกฎหมายยึดสนธิสัญญา และอย่างนี้เรียกว่าทหารส้นตีนได้ยังไง และยังจะไปบอกว่า กองทัพนี่เชื่อถือไม่ได้ นะอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่กองทัพ ออกมาพูด คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง ชาวโลกเขาเชื่อแต่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า นายสหัสวัตรคุณเป็นคนไทยไหม ผมว่าอันนี้จะต้องเอาไปเป็นสามีของนางมาลีแล้วมั้ง นางมาลีโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา เออเอาไปเป็นสามีน่าจะเหมาะสมนะ <laughs> จริงๆครับท่านผู้ชมอะ ผมนี่นะในฐานะที่เรา ใจจดใจจ่อว่าการรบในครั้งนี้ ทหารจะเสียชีวิตขนาดไหนเพียงใดความสูญเสียพี่น้องชาวไทยจะเกิดขึ้นขนาดไหนเพียงใดให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ ช่วยกระจายข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยกันที่จะเอาความจริงมาปรากฏต่อ คนไทยคนเขมรหรือชาวโลก แต่นายสารวัตรซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกลับด้อยค่าทหารเพราะทหารส้นตีนที่ไปรบ พรรคประชาชนต้องคิดเรื่องนี้แหละครับ นี่คือวุฒิภาวะของคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แยกแยะเป็นหรือเปล่า ระหว่างอารมณ์ส่วนตัวกับบ้านเมือง ถูกไหมฮะแยกแยะเป็นไหม ยุคนใดให้เกลียดทหารมันถูกต้องไหม อย่างนี้ก็เข้าทางเขมรเข้าทางฮุนเซนเข้าทางฮุนมาเน็ตเลย สมควรย้ายไปอยู่ประเทศกัมพูชาไหมล่ะไปร่นไปลงสส ไอประเทศกัมพูชาประเทศเขมรนั่น เป็นลูกน้องฮุนเซนนั่นถึงจะเหมาะถ้าจะพูดแบบนี้ ครับวันนี้ สะท้อนให้เห็นครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นควรมีวุฒิภาวะขนาดไหนในสถานการณ์แบบนี้ แม้จะไม่ชอบทหารเกลียดทหารจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่ในภาวะการรบกันทหารซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง เจ็บจริงเสียหายจริงตายจริง นะครับยิงกันจริง และยังจะไปบอกว่าอย่าไปเชื่อกองทัพ อย่าไปเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ สถานการณ์แบบนี้นะกองทัพนี่แหละ นะใช้โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้กับตนเองดูท่านผู้ชมคิดคิดเอาแล้วกัน คิดได้ยังไง นะครับแล้วใครจะ ไว้วางใจกับผู้แทนราษฎรประเภทแบบนี้ได้บ้าง อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับ เป็นความเห็นครับ ส่วนท่านจะคิดอย่างไรแล้วแต่ท่านครับ แน่นอนทัวร์ลงครับแม้จะลบโพสต์ไปแล้วกลัวอะไรล่ะครับ แต่แน่จริงอย่าลบโพสต์สินะไอ้สหัสวัตรอันนี้ลบโพสต์เลยแต่สังคมปัจจุบันเขาแคปแป๊บเดียวครับเขารู้เลย นะฮะลบไปแล้วแต่คนอยู่ ก็อยากจะดูว่าพรรคประชาชนจะแสดงท่าทีเรื่องนี้อย่างไรกับสสคนนี้เป็นต้นนะครับครับจำนงชวนฝากประเด็นนี้ไว้สำหรับคนที่รักชาติรักแผ่นดิน นะครับรักประเทศไทย ครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ